เห็นแสงตะเวนลิบหลีพี่น้องข้างหน้าพุ่น เย็นสุดๆเย็นแบบ ถ้าแม่นยืนอยู่ข้างนอกเป็นสิบนาทีแบบบ่ใส่อั่นถุงมือ คิดว่ามือหักพร้อมอะพี่น้อง สิแข็งสิกรอบ น้ำทะเลยังเป็นน้ำแข็งเนาะ แม่นคลิปบ่มีสาระอิหยังก็ ฝากติดตามแหน่เด้อจ้ะ พอได้พูดคุยทักทายเนาะจ้ะ
Ja.
อ๋อ du må forsiktig.
Ja. Ja, jeg vet. Oh,
หนาวปานใดก็พาหมามาย่างพี่น้องเอ้ย คนเมืองนอกนี่จั่งแม่นเขาเจ้าทน ก็สิคือเราเนาะพี่น้องเนาะ เราก็อยู่เมืองไทยเราก็ทนกับแดด แดดร้อนปานใดก็อยู่ได้ เขาเจ้าก็หนาวปานใดเขาเจ้าก็อยู่ได้คือเก่า สิคือกันล่ะเนาะจ้ะ บ่แตกต่างกัน มากมายเนาะ แต่ว่า บ้านเขาเจ้าสิมีเทิงแดดเทิง ความหนาวเย็น เทิงหิมะบ้านเราอะสิมีแต่ฝนกับแดดเนาะจ้ะ สิมีความแตกต่างกันแหน่เล็กน้อย แนวอื่นก็สิบ่ปานใดจ้ะ เบิ่งถนนเด้อพี่น้อง งองอกงองอก อันนี้บ่แม่นถนนใหญ่เด้อจ้ะนี่ถนนเก่า แต่ตั้งแต่สมัย เป็นร้อยปีแล้วก็ว่าได้พี่น้อง แต่สมัยเก่าเก่าเนาะ ก่อนสิมีถนนใหญ่ ถนนใหญ่รถหลายเลยพากันมาถนนเก่าพี่น้อง เพราะว่ามันไปมาได้คือเก่า แต่ก็ต้องใช้ความระวังแหน่เพราะว่าข้างนี้คือทะเลจ้ะ ข้างนี้เป็นภูเขาข้างนี้เป็นทะเลถนนนิดเดียวพอรถไปได้ เก็บภาพความขาวงามมาฝาก เอฟ ซี พี่น้อง บรรยากาศภูเขากับทะเล บวกหิมะ โอ้ย พยายามถือกล้องให้นิ่งที่สุดก็บ่นิ่งดอกพี่น้องเป็นนำถนนเนาะจ้ะ รถแล่นมันก็สิเป็นตึกตักตึกตักจั่งซี้แหละ Sikkert kan du kjøre over.
Ja, skilt er vekke, og alt er herregud.
Ja. Så
Og se her biler kommer, og se her hvor fint.
Oder.
<laughs> Kommer midt utpå så padang, så detter hele brua der. Ja, det var ikke å fikse likevel. Ja, dette var flott at denne var åpna igjen. Oi, det har blitt enda større hump der nå.
Ja.
Ja, ja, men da har han jo den muligheten her.
โอ้ย เครื่องเฮ็ดความร้อนในรถก็พังพี่น้อง บ่ทันได้ไปซ่อม ก็เลยหนาว ไปนั่งอยู่ในรถปานใดก็หนาว ก็เย็น ทันได้มีเวลาไปซ่อมอยู่จ้ะ แถมยังมา อั่น
Oi sann.
เข้าอันนี้คริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่เนาะจ้ะ
Oi.
ร้านซ่อมเขาก็ปิด ปิดยาวเลย ก่อนนี้ก็บ่มีเวลาเนาะจ้ะ ต่างคนต่างเฮ็ดงาน แฟนก็ไปเฮ็ดงานทุกมื้อครับ บ่มีเวลาเอารถไปซ่อมพี่น้อง ทนหนาวไป อ่า ถนนเส้นเก่ากำลังสิออกถนนใหม่พี่น้อง นี่จ้ะ ออกถนนใหม่ละ
Det der er stor tresekk, Valmar, ja. Ser du det?
อืม ออกถนนใหม่แล้วจ้ะ เย็นแบบสุดๆเลยพี่น้องเอ้ย เข้าอุโมงค์พี่น้อง จ้าจั่งใดก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้จั่งบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะ ฮอดแล้วจ้ะหมู่บ้าน หมู่บ้านที่แม่ย่ายายโดนัทอยู่แล้วก็มีหมู่คนไทยอยู่นี่สิเอาของขวัญมาให้หมู่คนไทยเนาะจ้ะ ก็บ่ไกลกันปานใดจ้ะประมาณสองสามกิโลเนี่ยแต่ว่าเราอั่น ขับรถมาทางเส้นเก่าเมื่อกี้หิมะมันหลายเนาะจ้ะ ก็เลยอั่น อยากช้าแหน่จักหน่อยที่จริงแล้วแค่สองสามนาที ถ้าขับไวนะ ขับช้าก็ห้านาที
Eller så plutselig รถไฟigjen.
ประมาณนี้จ้ะ พู้นเหลียวเห็นบ้านมันอยู่ฝั่งพู้นจ้ะ ข้ามสะพานไป
Her er ungene er glad, nå gleder de seg til jul, vet du. Skal vi på butikken en tur.
จ้าสำหรับคลิปนี้ยายโดนัทฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมเด้อจ้ะ ยินดีต้อนรับทุกผู้ทุกคนจ้ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง ทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะสุขภาพแข็งแรง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
Nå må vi komme opp.
ขึ้นมอตอนนี้ขึ้นมอพี่น้องขึ้นมอ นี่จ้ะบ้านโมสิมาหาสิมาหาอยู่เดี๋ยวนี้เนี่ยที่เราเห็นอยู่นี่จ้ะพี่น้อง จ้าพ้อกันใหม่จ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า